สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนกล้องหลังนะคะ กล้องหลังไม่โฟกัส หรือว่ากล้องหลังมืด หรือว่าเข้ากล้องหลังไม่ได้นะคะ อันนี้เกิดจากสาเหตุที่กล้องเสียนะคะ ตัวเครื่องในคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นรุ่น Huawei P30 Pro นะคะ อาการก็คือกล้องหลังเนี่ยมันไม่โฟกัสนะคะ ตัวอย่างเช่น เราจะถ่ายตัวหนังสือนะคะ เวลาที่เราเอาไว้หน้ากล้องเนี่ยมันจะโฟกัสนะคะ เราก็จะเห็นตัวหนังสือนะคะ แต่ว่ากล้องหลังของ Huawei ตัวเนี้ยนะคะ มันไม่สามารถโฟกัสตัวหนังสือได้เลยนะคะ เวลาที่เราถ่ายแบบเนี้ยมันจะเบลอไปเลยนะคะ เนี่ย ภาพเนี่ยมันจะมองไม่เห็นมองไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เกิดจากสาเหตุก็คือ กล้องหลังตัวเนี้ยนะคะ เนี่ย ตัวเนี้ยนะคะมันเสียนะคะ เนี่ยมันทำให้ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ กล้องหลังของ Huawei P30 Pro เนี่ย มันจะมีหลายตัวมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็สังเกตอาการไปว่าเป็นตัว แบบกล้องหลัก หรือว่ากล้องธรรมดา กล้องถ่ายรูปนะคะ กล้องทั่วไป หรือว่าเป็นกล้องมุมไวนะคะ หรือว่าเป็น กล้องตัวซูมนะคะ ตัวไหนเสียเนี่ยก็เปลี่ยนตัวนั้นนะคะ อันเนี้ยมันเป็นกล้องตัวที่มันเสียนะคะเนี่ย ตัวเนี้ย กล้องตัวใหญ่นะคะ มันไม่โฟกัสเลยนะคะ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองถ่ายดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะโฟกัสตัวหนังสือชัดเลยนะคะ เวลาเราขยับออกเนี่ย สมมติเราขยับออกเนี่ย มันก็จะไปโฟกัสด้านหลังนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ลองเอามาไว้ด้านหน้านะคะ อย่างนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะโฟกัสด้านหน้านะคะ นี่นะคะ ตัวที่เสียเนี่ยมันไม่โฟกัสเลยนะคะ มันมองไม่เห็นเลยนะคะ มันแบบมันมืดเลยนะคะ หรือว่าเบลอนะคะ มองไม่เห็น หรือว่าอ่านตัวหนังสือไม่ออกเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวเราจะลองดู เนี่ย เห็นไหมคะ มันจะ เห็นด้านหน้าชัดเลยนะคะ ด้านหลังมันก็จะเบลอ แต่ถ้าเราโฟกัสด้านหลัง เห็นไหมคะ ด้านหลังมันก็จะชัดนะคะ ด้านหน้ามันก็จะเบลอ เห็นไหม เนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ย เราจะอ่านออกเลยนะคะ ว่ามันอ่านว่าอะไรเนี่ย นี่นะคะ เนี่ย นี่ เดี๋ยวเรามาลองอันนี้นะ เนี่ย มันก็จะโฟกัสนะคะ เมื่อเราเอาตัวหนังสือเข้ากล้องนะคะ นี่นะคะ เนี่ยมันก็จะโฟกัสนะคะ พอเราออกปุ๊บ มันก็จะโฟกัสตรงอื่นนะคะ ตรงด้านหลังนะคะ พอเราเอา ของเข้ากล้องเนี่ยมันก็จะโฟกัสของที่เราเอาเข้ากล้องนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนกล้องหลังนะคะ กล้องหลังเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาอะไรนะคะ เปลี่ยนตัวใหม่ไปมันก็จะสามารถใช้ได้นะคะ นี่นะคะ เอาไว้ด้านหน้า ถ้าเราแตะด้านหน้า ด้านหลังมันก็จะโฟกัส ด้านหลังมันก็จะเบลอนะคะ พอเรา แตะไปที่ด้านหลัง ด้านหลังมันก็จะโฟกัสด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนกล้องหลังของ huawei P30 Pro นะคะ นี่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนกล้องหลังนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ